นะฮะสาธุสาธุบุญญาบารมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเอาคุณแม่มาลีไปรอรับใกล้ๆยาวยาวไหมยาวไหม สาธุสาธุ ที่รู้สึกจะยาวกว่าปีที่แล้วมั้งนี่ สาธุบุญบารมีปีภาครัว นะฮะ